วันนี้เรานัดกับทีมทรมานอีกแล้ว หลังจากเจอพายุไป 3-4 ลูกนะครับ ไม่ได้ออกรอบยาวสักที ตอนนี้เวลาน่าจะ ตี 5:55 นี่แหละ ทีมหัวลากมาแล้วสบายใจได้นะครับสบายใจได้นำโดยพี่หนุ่มและพี่แก้วเหมือนเดิม นี่ เรามีแนวร่วมแล้วครับผู้ใดทีบเป้าไปก่อนเลย เรามีแนวร่วมแล้ว
เดี๋ยวพี่เอ้ยมา
นี่เวลา 6:08 ท้องฟ้าสวยงาม วันนี้เราจะไป ปั่นเล่นที่อำเภอสังคมนะครับ ระยะทาง ไปกลับ 90 กิโล วันนี้มีสมาชิกทั้งหมด 5 ลำนะครับ ข้างหน้า 2 ข้างหลังอีก 2โอ้ข้างหน้าเฝ้าเขาล่ะ เดี๋ยวเรา ออกมาจากตัวอำเภอได้ 7 กิโลแล้ว กำลังเข้าสู่แดนสนธยานะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างซะก่อน ตอนนี้หัวหน้าก็ว่า โซน 2นะครับ แต่ความเร็วไม่ต่ำลงเลยเริ่มห่างออกไปแล้ว โอ้ยเราไปถ่ายคอนเทนต์เดียวเลย เรามาโผล่ที่สังคมอีกแล้วนะครับกับทีมงานเดิมขาดผู้กองกับตักเกี้
สี่ห้าสี่เขาครับ นั่งปั่นจักรยานท่านเกี่ยวเขา
นะครับ ตักเกี้พี่แก้วว่าอันนั้นก็พี่แก้ว
นักปั่นจักรยานข้าไปเบิ่งรถเกี่ยวเขา พ่อเฒ่าไปเล่า พ่อเฒ่าไม่เฒ่าไปเล่าอัน
อ้าหมอกไหม
ไอ้เคยมอไซค์ล้ม
บรรยากาศดีครับ หมอกสุดทางเลย
ว่าอันเมียร้านปีชาไปบ่เนาะ
เดี๋ยว นี่ได้ก่อหัวลาก ว่าสิสั่งว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ไหม
ชิวชิว
ว่า
ชิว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 
จับโทรศัพท์เงยหน้าขึ้นมาพูน <laughs>
หลังอะไรวะ
โอ้ข้างหลังก็ดันเราไป บรรยากาศดีครับ พี่สายดันเนินเห็นเนินไม่ได้ทางขึ้นลงควายคอน เป็นยัง <laughs> รอบนี้มีพี่หนุ่มกับเบบี้นะครับลาก คนอื่นไม่กล้าลากนะครับเกรงใจครับมันจะไหลแซง โอ้หมอกไหม ว่าขันไปฟังเล่าสิบ่ ไอ้นั่นอันบรรยากาศคักก็ดีเนาะป่ามันหลายเนาะอย่างเนาะ โอ้บรรยากาศเป็นไงล่ะครับ นะครับ อยู่บ้านเราก็มีนะครับข้าวเปียกเส้นเราไม่กินนะครับ ครับพี่แก้วพามากินที่สังคมนะครับ
บ่แม่นบ่แซ่บ
เรามากัน5 คนนะครับ
เอ้าใกล้ก็นี่จ้ะนะ
หั
บ่ละอันนี้49 50
วลากเรามี2 คนครับเบบี้กับพี่หนุ่ม
หมายว่าจากนี้ไปพุ่นน่ะ
อันนี้เป็นร้านลับนะครับ อยู่ร้านข้าวเปียกเส้นลับ อยู่ในรั้วของวัดนะครับ ไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ อย่ากินหลายมันสิแล่นหันสิถีบเร็วกว่าเก่าพี่ก็